คุณยกตัวอื่นมาคุณผิด ถ้าคุณไม่ไม่ไม่ใส่ ถ้าคุณมี group by นะ แล้วคุณไม่ใส่ข้างบนเลยเนี่ยไอ้ select ไอ้ department ไอ ดี กับ job ไอ ดี เนี่ย คุณไม่ใส่เลยกลับได้จำได้ไหมไม่ใส่เลยได้ แต่ถ้าใส่เมื่อไหร่คุณต้องยกมา เดี๋ยวจะเห็น error number ของ Oracle สองหมายเลข เป็นเขาเรียกว่า error number มาตรฐานเลย คนเขียนใช้ Oracle ต้องเจอ ถ้าไม่เจอก็อาจจะโชคดี แต่ถ้าไปเจอช่วงหลังก็ไม่รู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวให้ดูไปก่อนนะ อย่างนี้กรุ๊ปตามอะไรครับ Department ไอ ดี Job ไอ ดี ได้ค่ามา หนึ่งค่านะหนึ่งค่า ใช่ไหมครับ แบบนี้ เอาละ order by ไม่มีปัญหานะ คือ order by อะไรก็ได้นะ มัน order by department ไอ ดี สุดท้าย นี่ error สองเบอร์นะครับ น้อง mark ไว้เลยโอ้เขาทำสีแดงเลยคือ คือ Oracle นี่นะครับ เวลามัน error เนี่ย มันจะขึ้นรหัสเป็น โอ อาร์ เอ ย่อมาจาก Oracle ล่ะ ขีดตัวเลข ห้า หลัก ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด มันมีคู่มือนะครับ แต่ผมจำเบอร์รหัสไม่ได้ แบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับตัวเลขบางตัวเช่น ศูนย์ ศูนย์ เก้า เนี่ย น่าจะเป็นตัวเลข error จากพวกคำสั่ง เอส คิว แอล หรือดึงข้อมูล มันจะมี error บางอย่างเกิดจากการที่ storage error memory error network error แบ่งเป็นหมวดหมู่ เวลามันขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีข้อความอย่างเงี้ย not a single group เราก็ไม่รู้อ่ะบางทีก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน อธิบายไม่ละเอียดหรอก เขียนแค่นี้ แต่ถ้าคุณเจอเบอร์นี้นะครับ คุณก็ตีความได้ว่าเป็น error จากการใช้เกี่ยวกับ group function อันบนทำไมถึงผิด อันเนี้ยรูปเนี้ยทำไมถึงผิด ไม่มีอะไรนะฮะ อันเนี้ยผิดนะ select department ไอ ดี ผมบอกแล้วว่ามีคอลัมน์ปกติกับคอลัมน์ที่เป็น group function ต้องเอาอันนี้ไว้ในไหนครับ group by ถ้าไม่มีผิดไหมครับ ผิดมันบอกเลยว่า not a group function แก้ไขให้ถูกทำไงครับ ก็ให้เอาคำสั่ง group by มาเพิ่มข้างล่างนี้ว่า group by department ไอ ดี หรือมีอีกทางหนึ่งคือทำไงครับ เอาไอ้นี้ออก เอาคอลัมน์นี้ออก วิธีที่สอง ถ้าต้องการเอาไว้ก็ให้ group by department ไอ ดี แบบที่สองก็ผิดอีก แต่คนละ error กัน error เพื่อนบ้านนะ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า อันที่สองอ้าว มี department ไอ ดี นี่ group by ก็มีนี่ ผิดยังไง ผิดเพราะว่ามันมีสองตัว แต่ว่ามันเอามากี่ตัวครับ ตัวเดียวมาใส่ มันต้องเอากี่ตัวมาใส่ครับ สองตัวมาใส่ อืม ถามว่าถ้าเกิดผมเอา group by เนี่ยผมเอา job ไอ ดี ขึ้นอันแรกแล้ว department ไอ ดี ไว้หลังๆได้ไหม ได้ไม่ผิด ขอให้ใส่ให้ครบแล้วกัน คุณจะสลับยังไงเรื่องของคุณ error สองเบอร์นะครับ เวลานั่งทำงานที่ Oracle นะครับ ลูกค้าโทรมาก็จะถามเอ่อผมเจอ error ครับ O R A ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม พวก support เดาละมันต้องพูด เจ็ด แน่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ใช่ไหมนะคนเขียนแรกๆเขาจะโทรมาถามเงี้ยเขาบอกใช่ทำไมรู้ล่ะผม popular มาก ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เขารู้ละ เจ็ด เก้า นะครับ แค่พูดมาปุ๊บเนี่ยมันตอบทั้งวันน่ะ เดาได้นะ ก็ต้องระวังนะครับ นี่เขาเรียกว่า illegal query ที่เกิดจากการใช้ group function ผิดวิธีนะครับ อีกรูปหนึ่งอันนี้ก็ error อีก ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เมื่อกี้อะไรนะ เก้า สาม เจ็ด เริ่มนี้ผิด ผิดเพราะอะไร เอางี้ก่อนคำสั่งก่อน คุณคิดว่าคำสั่งนี้ใจคนเขียนมันจะทำอะไร ถ้าเป็นคุณเขียน แต่คุณยังรู้ไม่รู้ว่าผิดนะ คุณคิดว่าคุณตั้งใจทำอะไรอะ select department ไอ ดี หาค่าเฉลี่ยตามอะไรครับ ตาม department ไอ ดี from อ๋อ มันกะว่าหาค่าเฉลี่ยแยกตาม department ไอ ดี ได้มา ยี่สิบ แผนก แผนกละค่า แต่บนหน้าจอ where ต้องการให้โชว์เฉพาะค่าเฉลี่ยที่มากกว่า แปดพัน เท่านั้น เออ จะบอกว่า syntax อย่างเงี้ยผิด เราห้ามนำ group function มาใช้ใน where clause นี่ ห้ามใน where clause ห้ามเอา group function มาใช้ใน where clause ถ้าใช้อย่างนี้ มันแสดง error เบอร์ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ อันนี้เขาแสดง error ให้เห็น แล้วเขาจะบอกว่าเราแก้ยังไง การแก้ไขเราจะใช้ clause ใหม่เกิดขึ้น เราเรียกว่า having clause เดี๋ยวดูนะครับว่าใช้ยังไง แต่ให้น้องพอยประเด็นไว้ก่อนนะครับว่าห้ามใช้ group function มาอยู่ใน where clause ดูคิดดูถ้าเราไม่ไม่ได้ดู syntax เราก็คงไม่รู้หรอก เราก็ต้องคิดว่ามันไปทำได้ อย่างนี้แหละ เพราะว่าธรรมชาตินะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องฝืน syntax นิดนึง อ่าเนี่ยนี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวก่อนก่อนไปดูว่า having clause ที่ผมพูดถึงในการแก้ปัญหาตรงนั้นเนี่ย มันทำยังไง เรามาดูที่มาก่อนนะครับว่าไอ้หน้านี้คนที่เขาคิดอย่างเงี้ย ใจเขาอยากทำอะไร คือตอนแรกเนี่ยเขาต้องการหาค่าเงินเดือนสูงสุด ตาม department นะแบ่งตาม department แล้วก็หาว่าใครเงินเดือนสูงสุด มีทั้งหมด ยี่สิบ แผนก มันควรจะได้ ยี่สิบ ค่า แต่เขาบอกว่าแต่ละค่าที่ได้ออกมานะครับ เงินเดือนเฉลี่ยบางแผนกมันสูงต่ำไม่เท่ากัน ต้องการเห็นบนหน้าจอเฉพาะเงินเดือนสูงสุดตามแผนก ที่ตัวเลขเงินเดือนดังกล่าวสูงกว่า หมื่น เหรียญ ยู เอส ถ้าเฉลี่ยแล้วหรือว่าขอโทษนะ ถ้าเกิดว่าหาค่าสูงสุดแล้วมันต่ำกว่าหมื่น ยู เอส ผู้บริหารบอกว่าไม่ต้องโชว์บนหน้าจอ เหมือนบริษัทแห่งหนึ่งต้องการเอาคนงาน หรือว่าเฉลี่ยค่าใช้จ่ายหรือเพิ่มเงินเดือนให้กับแผนกหนึ่ง เขาก็คงอยากจะตั้งเงื่อนไขว่าให้หาค่าเงินเดือนสูงสุดของพนักงานในแผนกนั้นมาก่อนนะ แล้วแผนกไหนอ่ะที่หาหาค่าสูงสุดแล้ว ในแผนกนั้นค่าสูงสุดมันเกิน ห้าหมื่น บาท ค่อยโชว์ให้ผมเห็นบนหน้าจอ แผนกไหนหาเสร็จแล้ว ต่ำกว่า ห้าหมื่น ก็หาไปเถอะ ผมไม่ดู มันมีแบบนี้ด้วย ลักษณะแบบนี้ กรณีอย่างนี้จะเห็นว่าคุณต้องมีคำสั่ง select ใช้ group function แล้วมีการทำอะไรครับ แบ่ง group of data group by ใช่ไหมครับ พอได้ group ออกมาปุ๊บ ก็จะได้ข้อมูลเต็มเลย เต็มชุดเลย อยู่ใน memory จากนั้นคุณต้องการทำฟิลเตอร์อีกทีหนึ่งไปกรองค่าที่ทำ group function แล้วออกมา ออกมา เช่น เอาง่ายๆ ให้หา มีอะไรดี เอ่อ ให้หาอายุเฉลี่ยของคนในภาคต่างๆของประเทศไทย อันนี้ภาคกลางภาคใต้หาอายุเฉลี่ยมานะครับ แล้วให้โชว์ขึ้นบนหน้าจอเฉพาะอายุเฉลี่ยของคนในภาคที่มีอายุเกิน สี่สิบห้า ปี อาจจะมีเฉพาะภาคเหนืออย่างเดียวก็ได้ อากาศเย็น อายุยาวนะเฉลี่ย อย่างนี้นะครับ เราใช้ having clause คำสั่ง having โอ้โห เดาได้เลยนะ มันควรอยู่หน้า group by หรืออย่างหลัง group by มันต้องอยู่หลัง group by เพราะอะไรคุณลองคิดดูเด็คุณมีข้อมูลใหญ่ๆใช่ไหมครับ ชุดหนึ่งเต็มๆ แล้วคุณเอามาแบ่งกรุ๊ปโดยการใช้คำสั่งอะไรครับ group by คุณจะ having ก่อนได้ไหมโอ้ having ยังไงยังไม่กรุ๊ปเลย มันต้องกรุ๊ปแล้วไปหาค่า max ค่า min แล้วค่อยเอามาอะไรครับ having having ก็คือเอาค่าที่ทำเสร็จแล้ว มาดูมากรองเอาเฉพาะค่าที่ต้องการมาโชว์เท่านั้น having ถ้าเกิดเทียบมันก็คล้ายๆ where นะ แต่เป็นใน having เนี่ยมันเป็นการเอา group function มาใช้ใน having ได้ เพราะฉะนั้นไอ้หน้าเมื่อกี้อ่ะเขาจึงเขียนแบบนี้ ถ้าถ้าเอาแค่นี้นะ ก็คือหาอะไรครับ หาค่าเฉลี่ยไอ้หาค่าสูงสุด แยกตามแผนก มี ยี่สิบ แผนก คุณได้กี่ ตอนต้นคุณได้อะไรครับ ได้ ยี่สิบ บรรทัด แยกตามแผนก แล้วเขาเอา having เนี่ยไปเช็คอีกว่าไอ้ในนี้เนี่ยผมขอเช็คว่าค่าอันนี้คือค่า max salary ค่า max salary บรรทัดไหนมากกว่าหมื่นถ้ามากกว่าหมื่นก็ให้เอานำมาเสนอตรงนี้เท่านั้น ค่า max บรรทัดไหนใน ยี่สิบ บรรทัดนี้ที่น้อยกว่าหมื่นไม่ต้องมามาไม่ต้องมาโชว์ ก็เลยได้มาแค่ สี่ ค่าเท่านั้น ถ้าเกิดน้องมีเวลานะครับ ลองไปค้นดูความ different หมายถึงเรื่องของ performance ในการใช้ where clause กับการใช้ having มันมีมันมีขบวนการที่สามารถใช้ where ได้ในบางลักษณะด้วยนะครับน่าสนใจลองไปดูนะครับ ผมเคยดูthesis น้องปริญญาโทที่นี่คนหนึ่ง จบไปมาสัก ห้า ปีแล้วเขาเขาทำเรื่องอย่างเงี้ยรู้สึกตอนนั้นเป็นของบริษัท เอ เอส นะ เอ ใช้ใช้ Database Oracle เวอร์ชันเก้า แล้วเขาต้องทำเรื่องของการทำเป็นปริญญาโทนะของที่นี่ ดูว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นคุ้มค่าไหมในการที่จะอัปเกรด Database จากเวอร์ชันเก้า มาเป็นเวอร์ชันสิบ ที่ออกใหม่นะห้าปีที่แล้ว โดยการเขาเอา query พวกนี้ผมจำได้นะ มีบางส่วนของนี้มาวัดประสิทธิภาพ มาเปลี่ยนแปลงแล้วก็เทียบกับการทำบนเวอร์ชันเก้า กับ สิบ ว่ามันเร็วขึ้นแค่ไหน มันคุ้มแค่ไหน แล้วก็วิเคราะห์ออกมาเป็นตัวเลขเชิงธุรกิจนะครับเขาก็คงใช้ทฤษฎีที่ที่ผมพูดลักษณะอย่างเงี้ยนะหลายปีละ แต่ว่าพวกนี้มันต่อยอดได้คือเราไปค้นหาดูได้นะมันน่าจะมีถ้าคุณเรียนต่อที่นี่อะไรอย่างนี้นะฮะน่าจะมีนะเอ่ออันนี้เต็มรูปเลยสังเกตดู มีทั้ง where มีทั้ง having รูปนี้เป็นแบบเต็มเต็มยศของมันเลยนะ คุณดูจำไว้เนี่ย pattern เนี้ย select from where group by having order by แต่ว่าผมไม่อยากให้คุณจำ syntax ผมอยากให้คุณคิดอัลกอริทึมของมันออกมา คุณลองคิดนะครับว่ารูปนี้บรรทัดไหนทำงานก่อน select ดึงอะไรมาครับ job ไอ ดี แล้วมันแล้วมันทำ sum salary เลยไหมครับ มันไม่ทำ มันดึง job ไอ ดี มันดึง salary ออกมา แต่ว่าใน salary มันตั้งชื่อเล่นเป็น payroll ช่างมันเถอะไอ้ payroll เนี่ยไม่สนใจมันเอาออกไปเลย เกะกะ มันดึง job ไอ ดี salary ออกมาก่อน แล้วมันทำอะไรครับ มันไปดูว่าดึงจากไหนใช่ไหมครับ from แล้วทำอะไรครับ group by เลยไหม ไม่ มันทำ where ก่อน เพราะว่าคุณบอกว่าข้อมูล ห้าแสน record ให้ดึงมาแต่ผมไม่ว่าแต่นะ แต่หรือเฉพาะ record ที่มี job ไอ ดี ข้างในอ่ะ ไม่มีคำว่า left อยู่ข้างใน ได้มากองนึงเลย ได้มา สามแสนห้าหมื่น กองตั้งไว้เลยทำอะไรต่อ group by สั่งว่าเอาละไอ้สามแสนห้าหมื่นเนี่ยช่วยซอยออกมาเป็นกลุ่มๆ ตามอะไรครับ ตาม job ไอ ดี พอซอยเสร็จทำอะไรต่อครับ เอาฟังก์ชัน sum ไปกระทำกระทำกับอะไรครับ กระทำกับคอลัมน์ salary ของแต่ละกลุ่ม ใช่ไหมครับกระทำเสร็จทำอะไรต่อครับ order by ไหม ไม่ต้องทำอะไรก่อนอีกครับทำแต่ละกลุ่มแล้ว ใน สามแสนห้าหมื่นเนี่ยทำมาได้ เจ็ด กลุ่ม ก็ได้ เจ็ด ค่า เห็นไหมครับ ค่า sum salary ของ เจ็ด ค่า มันก็ดูว่าใน เจ็ด ค่านี้นะ ค่าไหนที่มี sum salary มากกว่า หมื่นสามพัน มันก็คิดว่าจะเอามาโชว์ แต่ก่อนโชว์ทำอะไรอีกครับ โอ้โห ยังจะ order by อีกนะครับ รูปนี้เนี่ยนะ ถ้าในคำสั่งคุณเขียนเต็มยศอย่างเงี้ย แล้วโปรแกรมคุณช้า ก็ต้องดูกันทีละจุดเลย ว่ามันช้าเพราะ group by มันช้าเพราะ having มันช้าเพราะ where หรือยังไง ถ้าถามผม group by มันก็ต้อง group แหละนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณ group by name group by employee name มันก็น่าจะประหลาด น่าช้าแน่เลย ไม่มีใครทำอย่างนั้นหรอก เพราะว่ามันพิสดาร หรือว่า group by บัตรประชาชน หมายเลขบัตรประชาชน โอ้โห นี่ตลกใหญ่เลย จะกรุ๊ปทำไม ถูกไหมเจ็ดสิบห้า ล้านคน group by บัตรประชาชน number ได้กี่อันครับ เจ็ดสิบห้า ล้านกรุ๊ปเพราะว่าคนหนึ่งก็คือมีหนึ่งเบอร์ นี่คือบ้าละ แล้วมีเยอะด้วยบางคนกรุ๊ปอย่างนั้นนะส่วนใหญ่ไปที่ where where ตรงนี้ถ้าผมดูดูนี่ก่อน อันอื่นเนี่ยถ้าถามผมว่า order by ผมก็ถามเขาว่าต้อง order ไหมต้อง order ไหมมีแค่สาม record เนี่ยดูด้วยตาไม่ได้เหรอ เพราะว่า order มันใช้พลังเยอะ ถ้าเขาบอกว่ามีแค่สาม record เนี่ย ดูด้วยตาแล้วกันนะครับพี่ หรือว่าถ้าเกิดว่าหาเพศชายหญิงอายุต้องออเดอร์ไหมเพราะอะไรมาก่อนหลัง โอ้โห ไม่ต้องก็ได้เสียเวลา แต่ถ้าเกิดค่ามันเยอะก็ควรจะออเดอร์ แต่เราคุยเขาดีๆนะ เวลาไปบอกเขาไม่ใช่บังคับเขาเพราะเราบอกว่าโปรแกรมมันช้าครับพี่เอานี้ออกได้ไหม แต่ว่าผมเชื่อว่าในช้าเนี่ยหนึ่งตรง where มอง where job ไอ ดี not like โอ้ถ้า job ไอ ดี เป็นคอลัมน์ที่เป็น index ผมเชื่อว่า where clause ตรงนี้เนี่ยมีปัญหาแน่นอน มันจะช้า ทฤษฎีตรงนี้ไม่อยู่ในหนังสือพวกนี้ต้องไปหาเอา หาเอานะครับ เป็นอีกรายวิชาหนึ่งเพิ่มเติม ที่ผมบอก statement tuning นะครับ จริงๆจริงๆถ้าถามผมนะอย่างขนองน้องของสาขาเรานะถ้าเรียนนะ มันต้องเรียน statement tuning คือเอา statement นี้มาเลยเขียนปุ๊บเป็นอย่างนี้นะแล้ววิเคราะห์เวลาที่ใช้แล้วก็ แข่งกันแก้ให้มันใช้เวลาน้อยที่สุด เออผมเคยสอนที่หนึ่งผมใช้วิธีนี้ครับคือสอบ midterm อ่ะเอาง่ายๆเลย statement อย่างนี้เน่าๆมาหนึ่ง run เสร็จสี่สิบนาทีให้เวลาสามชั่วโมงแบ่งเป็นหลายกลุ่มกลุ่มไหนทำแล้วผมเข้ามาในห้องเหลือเวลาน้อยสุดคุณเอาไปเลย A เอออย่างนั้นเลย midterm midterm แต่จริงๆไม่ให้หรอกมันไม่ไม่ไหวจริงๆแต่ แต่ถามว่าได้ผลไหมโอ้โหกลุ่มละห้าคนนะขนตำรามากันแบบแล้วมันค่อยๆทำค่อยๆทำจากสี่สิบห้าเหลือสี่สิบดีใจใหญ่เลยเหลือสามสิบห้าเหลือสามสิบเนี่ยก็เก่งสุดได้เหลือห้านาที เพราะว่ามันมีจุดที่ให้แก้ได้อะถ้าทฤษฎีเราเรียนแล้วไงเราก็แก้ นะ โอเคเลยอะนะลองไปหาดู Nesting Group Function คุณจำได้ไหมครับผมเคยบอกว่าฟังก์ชันเนี่ยในบทที่แล้วมี Single Row Function ทำ nesting ได้ เช่นอะไรครับ Concat กับ Upper Lower นะฮะ Group Function ก็ยัง nesting ได้ อย่างรูปนี้ เขาเอา Group Function สองตัวคือ Max กับ Average มาซ้อนกันนะ รูปนี้หาอะไร หาหาค่า เฉลี่ยเงินเดือนแยกตาม แผนก แต่เมื่ออยากดูอยากดูว่าไอ้ที่คุณเฉลี่ยแล้วอ่ะสูงสุดของเฉลี่ยคืออะไร เช่นผมบอกว่าไหนลองหา จี พี เอ แยกตามชั้นปีของ คณะเรา รวมไหมนะแล้วบอกผมว่าไอ้สูงสุดของเฉลี่ยแต่ละชั้นปีเนี่ยไอ้ปีหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยปีไหนมันสูงสุด ใช่ไหมครับ อย่างนี้ เอาละทีนี้มาดูแลบบทที่ห้านะ ทำโจทย์บทที่ห้าผมคิดว่าเราใช้เวลาครึ่งชั่วโมง บทที่ห้านะครับข้อหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันเป็นถามว่า true or false ว่าถูกผิดนะคุณต้องทำหรอกเอาไว้หลังให้ทำไม่ได้ ให้ทำข้อสี่เลยนะฮะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทำแค่สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับอย่าเลยไปเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาไม่พอเนื้อหาเยอะ นะครับหนึ่ง สอง สามเป็นถูกผิด มันมีเฉลยอยู่แล้ว ทำสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะฮะเพราะว่าตอนนี้สิบโมง ผมว่าสิบเอ็ดโมงผมจะพูดบทที่หกตอนนี้มันสิบโมงยี่สิบห้า คงไม่นาน บทที่ หก เป็นเรื่องของการดึงหลาย table นะ เนื้อหาเนี่ยต้องสลับกันเล็กน้อยนะครับสำหรับบทท้ายๆ เอ่อมีมีใบเซ็นชื่ออยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมส่งน้องรับไปหน่อย เซ็นชื่อส่งต่อข้างหลัง การที่เรา เอ่อจะทำให้เราสามารถดึงข้อมูลมาจากหลาย table ได้เนี่ย เราต้องใช้ส่วนที่เรียกว่า join condition นะ join condition เนี่ยเป็นเงื่อนไขที่เราให้เราสามารถดึงข้อมูลจากหลาย table เข้ามาอยู่ในคำสั่งเดียวกันได้ โชว์เป็นผลลัพธ์ เช่น table department เนี่ยฮะมันจะมี หมายเลขแผนกแล้วก็ชื่อแผนกใช่ไหมครับ ผมต้องการให้เขียนรายงานโชว์หมายเลขแผนก ชื่อแผนก แล้วก็แต่ละแผนกนั้นนะมีนักศึกษา หรือพนักงาน ชื่ออะไรอยู่บ้างฮะ ก็ต้องเอาข้อมูลมาจาก สอง แหล่งมารวมกัน ลักษณะพวกนี้ต้องมี table อย่างน้อย สอง table จริงๆแล้วหนึ่ง table ก็จอยกันได้นะ จอยกันเอง เป็น recursive เดี๋ยวเขาดูกัน แต่ว่าผมผมขอพูดแบบอย่างน้อยสอง table ก่อน เขาเรียกว่าเป็นการจอยแบบ two way ถ้าเป็นสาม table ก็เป็น three way สี่ table จอยก็เป็น four way จนถึง n way นะครับ ก็คือกี่ table ก็ได้ เท่าที่เราเขียนจอยไหว นะฮะ table ที่จะมาจอยกันได้เนี่ยมักจะมีการออกแบบในรูปของ primary key ไว้ใน table แม่ แล้วก็ foreign key นะฮะไว้ใน table ลูกเพื่อให้มันมี